ช่องแหม่มกะปิ Life in Germany สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็ชวนมาเข้าครัวอีกแล้วค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้ทำอาหารไทยใดๆนะคะ วันนี้จะชวนทุกคนมาเข้าครัวทำของหวานด้วยกันค่ะ ช่วงนี้ที่เยอรมันอากาศก็เริ่มหนาวแล้วนะคะ พวกเราก็อยู่แต่ในบ้านต้องการความอบอุ่นค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาเพิ่มไขมันด้วยกันค่ะทุกคน เมนูที่จะทำวันนี้นะคะ เป็นของหวานของฝรั่งนะคะ สัญชาติอิตาลีค่ะ จะแท้หรือไม่แท้อันนี้แหม่มก็ไม่รู้นะคะ แต่แหม่มทำสูตรนี้แล้วอร่อย ก็เลยอยากมาแบ่งปันให้เพื่อนๆพี่ๆด้วยนะคะ ทุกคนเราไปเข้าครัวทำ Tiramisu ด้วยกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะลงมือทำนะคะ และจะทำ Tiramisu ให้สำเร็จ สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ เราต้องเตรียมพร้อมก่อนนะคะ ทุกคน เตรียมทุกอย่างที่เราจะต้องใช้ที่เราจะต้องทำให้พร้อม แล้วก็ลงมือทำรับรองประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ ถ้าใครยังไม่เคยทำดูคลิปนี้แล้วแหม่มยืนยันได้เลยว่าต้องทำได้แน่ๆค่ะ แหม่มก็จะเตรียมกาแฟก่อนนะคะ นี่เลย เราก็กดแก้วใหญ่เลยค่ะเราก็เตรียมของให้พร้อมนะคะแหม่มก็จะต้มน้ำร้อนเอาไว้ก่อนนะคะ น้ำร้อน ต้มเอาไว้เลยนะคะ ส่วนนี้ก็เป็น วิปปิ้งครีมนะคะ ที่เยอรมัน Schlagsahne นะคะ Schlagsahne แล้วก็ไข่นะคะแหม่มก็ เตรียมไข่เอาไว้นะคะ ใช้เท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันตอนทำสดๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นน้ำตาลทรายนะคะ จากนั้นก็เป็นกาแฟที่แหม่มกดเอาไว้แล้วนะคะ ภาชนะที่เราจะต้องใช้ก็เตรียมเอาไว้เลยสำหรับตี ไข่ขาวนะคะ แล้วก็สำหรับตีวิปปิ้งครีม แล้วก็สำหรับใส่ตัวขนม Tiramisu นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้เป็นเหล้ารัมค่ะ ภาษาเยอรมันเรียกว่ารุมนะคะ หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะทุกคน จากนั้นก็เครื่องตีมือนะคะ แหม่มใช้เครื่องตีมือแบบนี้ แล้วก็ ใช้หัวแบบนี้นะคะ สำคัญมากๆนะคะ หัวตีนี่ต้องแห้งนะคะ ไม่เปียกไม่มันไม่แฉะนะคะ จะได้ตีไข่ขาวขึ้นดีๆ ต่อไปก็เป็นผงโกโก้นะคะ เอามาไว้โรยหน้าแต่งหน้าและที่สำคัญ นี่นะคะ Lady Finger นะคะ ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ ตราชั่งนะคะ แหม่มเอามาเตรียมไว้ชั่งน้ำตาลนะคะ จากนั้นโถสำหรับตีนะคะ ที่เราเอาไปจุ่มลงในน้ำร้อนได้นะคะ แหม่มใช้โถแบบนี้นะคะ โถนี้เราก็เอาไป วางบนหม้อแบบนี้นะคะ วางบนหม้อแบบนี้แล้วเราใส่ไข่ แล้วตีไข่ไป ในโถนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะทุกคนก่อนอื่นแหม่มจะเคลียร์ของตรงนี้ก่อนนะคะ พื้นที่ของแหม่มมีน้อยทำทีละอย่างแล้วก็ทีละขั้นตอน ถ้าใครทำตามขั้นตอนที่แหม่มบอกนะคะ รับรองประสบความสำเร็จแน่นอนทำ Tiramisu ครั้งแรกด้วยกันนะคะทุกคน อันดับแรกแหม่มต้มน้ำร้อนเอาไว้แล้วนะคะ ต่อมาแหม่มก็เตรียมน้ำตาลทรายสีขาว 20 กรัมนะคะ เอาไว้ตีกับไข่ขาววางเอาไว้ก่อนค่ะ จากนั้นเราก็มาเตรียมตีวิปปิ้งครีมนะคะ นี่คือวิปปิ้งครีมภาษาเยอรมันเรียกว่า Schlagsahne นะคะ แหม่มใช้วิปปิ้งครีมวันนี้ 200 กรัมนะคะ ก็จะใส่โถนี้เลยค่ะ ใส่ลงไปเลย เมื่อกี้แหม่มลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะคะ ตอนแรกก็สำคัญมากๆเลยค่ะ Mascarpone นะคะ เป็นชีส Mascarpone นะคะสำหรับมาทำ Tiramisu นะ ต้องมีค่ะ แหม่มซื้อแบบกระปุกใหญ่มา 500 กรัม แต่แหม่มคงจะใช้ไม่หมดนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าใช้เท่าไหร่นะคะ จากนั้นก็ตีนะคะ เราจะตีแบบไม่แข็งตัวเหมือนที่เอาไปปาดเค้กนะคะ เราจะตีแค่พอข้นๆนะคะ เตรียมเครื่องค่ะ นี่คือหัวตีแบบนี้นะคะของแหม่ม น้ำเดือดแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเตรียมตีไข่กันในหม้อน้ำเดือดนี้นะคะ อันดับแรกเรามาตีวิปปิ้งครีมกันก่อนค่ะ ก็จะตีเบอร์ 1 ก่อนนะคะ เครื่องของแหม่มนะคะ มีทั้งหมด 3 เบอร์นะคะ ทุกคนมองไม่เห็นเนาะ นี่นะคะ มีทั้งหมด 3 เบอร์ แหม่มจะเริ่มตีเบอร์ 1 ก่อนนะคะ แหม่มจะตีเขาแค่เป็นครีมครีมนะคะ ทุกคนเป็นครีมแบบนี้เดี๋ยวจะเอาช้อนมาตักให้ดูนะคะ นี่นะคะ ประมาณนมข้นหวานนะคะ คือตีเขาไม่แข็งตัวเหมือนที่เราเอาไปปาดเค้กนะคะ ประมาณนี้ก็โอเคใช้ได้ค่ะ จากนั้นเรามาเตรียมตีไข่ขาวกันต่อนะคะ แหม่มใช้หัวตีอันเดิมนะคะ เอาไปล้างแล้วแล้วเช็ดให้แห้งสนิทดีนะคะ ไข่ขาวของเราจะได้ฟูเนาะ แหม่มจะแยกไข่ขาวกับไข่แดงนะคะ ไข่แดงแหม่มจะใส่เอาไว้ในโถนี้ แล้วก็ไข่ขาวจะใส่เอาไว้ในโถนี้นะคะ แหม่มใช้ไข่ทั้งหมด 4 ฟองนะคะ ทุกคน เป็นไข่เบอร์ M นะคะ ซื้อที่เยอรมันไข่เบอร์ M นะคะ 4 ฟอง แยกไข่แดง ไข่ขาวค่ะ ไข่ขาวแหม่มจะเอาใส่นี่นะคะ ส่วนไข่แดงก็ จะใส่ในโถนี้ จากนั้นเราก็ตีด้วย เบอร์ 1 ก่อนนะคะ ตีไปสักครู่ให้เป็นฟองแล้วค่อยใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะ ตีให้เขาตั้งยอดอ่อนๆนะคะ นี่นะคะ ยอดอ่อนๆนะคะ กำลังดีเลยนะคะทุกคน มองเห็นไหม นี่คือไข่ขาวที่ตีกับน้ำตาลนะคะ อันดับต่อไปเราไปตีไข่แดงกันค่ะ นี่เป็นไข่แดงที่เราแยกไว้เมื่อกี้นะคะ แหม่มจะเอาไปวางบนหม้อที่เราต้มน้ำร้อนเอาไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาตีด้วยตะกร้อมือค่ะ นี่เป็นหม้อน้ำร้อนที่แหม่มต้มเอาไว้เมื่อกี้นะคะ เปิดฝาค่ะ จากนั้นก็นำไข่แดงนี่นะคะ มาวางข้างบนหม้อแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล 25 กรัมนะคะ จากนั้นแหม่มก็ใช้ตะกร้อมือ ตีเขาแบบนี้ค่ะ ตีไปเรื่อยๆจนเขาเนียนเป็นครีมนะคะ ตีแบบนี้ทำให้ไข่เขาสุกนะคะทุกคน ไม่ใช่เป็นไข่ดิบๆเนาะ แล้วก็ไม่คาวค่ะสูตรนี้ แหม่มตีมาประมาณ 5 นาทีแล้วนะคะ เขาก็เริ่มดู เป็นสีครีมขึ้นมานะคะ ดูเป็นเนื้อเนียนๆแล้ว แล้วแหม่มก็เติมนะคะ เติมเหล้ารัมนะคะทุกคนใครไม่ชอบก็ไม่ต้องเติมนะ แหม่มจะเติมไป1ฝา 1ฝานี้เนาะ เอากลิ่น ของเขานะคะ หอมค่ะ จากนั้นก็ตีไปอีกนะคะ เมื่อกี้แหม่มชิมดูแล้วอยากได้อีกนิดนึง แหม่มเติมไปอีกครึ่งฝานะคะ เหล้ารัม จากนั้นก็ตีไปเรื่อยๆแล้ว เราจะหยุดได้เมื่อไหร่ เมื่อตัวครีมนี้อุ่นนะคะ อุ่นๆออกไปทางร้อนนะ ลองเอานิ้วนะคะ จุ่มดู อุ่นนะคะ อุ่นไปทางร้อนไม่ไหม้มือนะคะ แบบนี้เรายกออกจากน้ำร้อนได้เลยค่ะ จากนั้นก็ยกออกจากน้ำร้อนนะคะ แล้วก็เอา มาใส่ใน ถ้วยนี้ขยับหม้อไป เราต้องใช้พื้นที่นี้อีก โอเค แหม่มยกออกจากหม้อน้ำร้อนแล้วก็มาใส่ถ้วยนี้นะคะ แล้วก็ตีต่อค่ะ เราตีจนเขาฟูขึ้นมานิดนึงแล้วไข่เริ่มเปลี่ยนสีจากสีเหลืองออกสีครีมขาวๆนะคะทุกคน แหม่มคิดว่าขั้นตอนนี้ น่าจะใช้เวลาเกิน5นาทีนะคะ แหม่มก็ตีมาประมาณ น่าจะเกือบ5นาทีแล้วนะคะจากนั้นเราก็เช็คดูค่ะ ยกตะกร้อดูนะคะยกตะกร้อมือแล้วเนี่ยเขาจะไหลมาเป็นสายอย่างนี้นะคะ อันนี้ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะจากนั้นเราก็ใส่ ชีส Mascarpone เลยค่ะ นี่นะคะชีส Mascarpone กระปุกนี้500กรัมแหม่มใส่เขา สักประมาณ300กรัมนะคะ แหม่มไม่ตวงนะคะแหม่มกะเอาละกัน ถ้าใครจะตวงก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ช้อนเมื่อกี้ไข่ขาว ตักไปเลย ไม่ตวงนะคะ1ช้อน2ช้อน3ช้อนแล้วเดี๋ยวแหม่มตีให้เขาเข้ากันแล้วค่อยเพิ่มอีก3ช้อนนะคะ ลงไปสิลูก โอเค นี่นะคะ แล้วก็ตีค่ะ ใช้ตะกร้อมือตีให้เขาเข้ากันนะคะ แหม่มไม่ตวงนะคะว่ากี่กรัมแหม่มใช้ช้อนที่เราทานข้าวนะคะเมื่อกี้ใส่ลงไปแล้ว3แหม่มใส่อีกสัก3นะคะจากนั้นก็พอละ นี่นะคะ ใช้แค่นี้ แล้วก็ตีต่อค่ะ ใกล้จะได้แล้วนะคะ สีก็เป็นครีมสวยแล้วก็ไหลเป็นสายแบบนี้นะคะกำลังดีเลยนะคะแต่แหม่มอยากได้เขาเนียนๆนะคะตีไปอีกนิดนึง แหม่มว่ากลิ่นเหล้ารัมเขายังน้อยเกินไปนะคะ1ฝาครึ่งเนี่ยแหม่มขออีกสักฝานะคะนี่ลำยอง <laughs> ฝานี้นะคะก็เท่ากับว่าแหม่มใส่ไปทั้งหมด2ฝากับครึ่งหนึ่งเนาะ ไม่เยอะเลยนิดเดียวเอง อยากได้กลิ่นหอมๆแล้วก็รสชาติของเขาด้วย ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ลงไปนะคะ นี่เลยกลิ่น Tiramisu จากนั้นนำวิปปิ้งครีมนะคะที่เราตีเอาไว้เมื่อกี้ลงไปใส่ในนี้นะคะค่อยๆใส่ค่อยๆตีทำไปเรื่อยๆจนหมดวิปปิ้งครีมนี้นะคะ มันจะใส่เขาเป็นแบบนี้เลย โอเคแล้วจากนั้นมันก็ ตีไปเรื่อยๆค่ะ
Ich gehe hoch, mir ist zu kalt.
อย่า สีสวยมากค่ะทุกคน นี่เป็นไข่ขาวที่ตีเอาไว้เมื่อกี้นะคะ ค่อยๆตักใส่ลงทีละน้อยนะคะแหม่มจะค่อยๆใส่ไปประมาณนี้ก่อน ขั้นตอนนี้ต้องทะล่อมเบาๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวไข่ขาว เขาจะไม่ฟูเนาะ เหมือนใช้ช้อนตักอะอย่างเงี้ยค่ะนี่อย่างเงี้ย โอเคเบาๆ แบบนี้นะคะ ไม่ตีแรงนะ ทำแบบทนุถนอม แล้วก็ ตักช้อนที่สอง ใส่หมดนะคะไข่ขาว4 ฟองที่แหม่มตีเนาะ นี่เป็นตัวครีมนะคะก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะเอาตัวขนมนี้นะคะไปจุ่มในกาแฟแล้วก็มาเรียงในภาชนะค่ะใครมีภาชนะแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะคะแหม่มใช้แบบนี้ค่ะ แหม่มก็เรียงทั้งหมดได้6ชิ้นนะคะทุกคนก็เป็นถาดนี้ถาดเล็กๆแล้วเดี๋ยวจะเรียงอีกถาดหนึ่งนะคะ จากนั้นก็เตรียม ครีมที่เรา ตีไว้เมื่อกี้นะคะก็ ตัวขนมเหมือนจะหนากว่าตัวครีมนะถาดนี้ โอเค ผ่านนะคะ มองเห็นไหม ตักใส่ลงไปให้เต็มเลย แหม่มทำได้2ถาดนี้นะแหม่มว่า นี่เลยค่ะ เก็บไว้ในตู้เย็นอย่างน้อย3ชั่วโมง ตอนที่เราจะเอามาเสิร์ฟนะคะ เราก็มาโรยผงโกโก้แบบนี้นะคะ มองเห็นไหม ผงโกโก้แบบนี้นะคะ หรือใครมีแบบไหนก็ได้นะคะ ที่หอมๆอร่อยๆ เอามาโรยหน้า แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่แหม่มตักเสิร์ฟลุงนะคะ ว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อย ก็ นี่นะคะ เกือบเสร็จ ถ้าเสร็จก็โรยผงโกโก้แล้วก็เสิร์ฟค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการทดลองทำ Tiramisu ครั้งแรกนะคะ เหลืออีกหน่อยหนึ่งแหม่มก็จะใส่กล่องพลาสติกนี้นะคะ จะได้ปิดฝานี้ได้เนาะ แล้วเดี๋ยวมาดูกัน จากนั้นก็ใส่ครีมค่ะ แล้วเราก็ปิดฝานะคะ เดี๋ยวแหม่มจะพาไปใส่ตู้เย็นธรรมชาตินะคะ นี่เลยค่ะ <laughs> ธรรมชาติที่แท้ทรูนะทุกคน รับรอง2ชั่วโมงก็เซ็ตตัวนะจ๊ะ มา อย่าร่วงลงไปข้างล่างนะ <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยว2ชั่วโมงเรามาดูกัน นี่นะคะ เป็นตู้เย็นธรรมชาติ ตรงนี้ชัวร์กว่าในตู้เย็นอีก นี่คือ1ถาดใหญ่แล้วก็2กล่องที่ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวอีก2ชั่วโมงเรามาดูกัน
Problem bei der Russen
ก็ทั้งหมดได้
wegen der Erpressungsversuche von Lukaschenko
เท่านี้นะคะอันนี้เดี๋ยวเอาไปไว้ทานกับเพื่อนๆวันศุกร์นี้
gegen neue Sanktionen. Die 27 EU-Botschafter haben sich heute überraschend schnell
แล้วก็ เดี๋ยวแม่มาชิมถ้วยนี้ให้ทุกคนดูนะคะ
darauf geeinigt, Fluglinien in den Blick zu nehmen.
แล้วเดี๋ยวให้ลุงชิม
Da ist einerseits
ถ้วยใหญ่นี้
die
ถาดใหญ่เลยนะคะ
weißrussische Staats-Airline
ผงโกโก้นี้นะคะ
Fahrräder erforderlich. Das Gericht gab damit der Klage eines Mitarbeiters statt. Die 58-jährige Präses aus Stark, den nur gegeben hat, er ehrt,
เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ
er ist Machen.
เป็นยังไงเป็นยังไง
Begegnung mit den Betroffenen, die ja hier schon stattgefunden hat.
ครีมยังเซ็ตตัวไม่ค่อยดีเลยนะคะ ยังมีความเหลวอยู่นะหมายว่าต้องรอพรุ่งนี้นะถึงจะเซ็ตตัวแบบ
Der ehemalige Ratsvorsitzende
แน่นๆนะเนาะลองมาชิมช้อนแรกกันค่ะ
Schritt: Die Aufarbeitung sexualisierter Gewalt, kein leichtes Erbe für die neue EKD-Vorsitzende.
ชิมพร้อมๆกัน
Jetzt zum Fußball. Norbert, morgen das WM-Qualifikationsspiel gegen Liechtenstein mit einer
มันใช่เลยอ่ะ
Ja, allerdings nach 113 Jahren leitet erstmals eine Schiedsrichterin ein Spiel der deutschen Fußballnationalmannschaft der Männer, nämlich die Kroatin Vesna Maticic.
อร่อยมาก
Ansonsten war heute das Thema beim DFB
มากจนแบบ มากจน อธิบายไม่ถูกอ่ะมันอร่อยจริงๆ
Corona und Dramatisch.
Beim Abendtraining musste Hansi Flick auch auf den verletzten Julian Draxler verzichten. Damit fehlen morgen insgesamt 8 Spieler.
ไป
Das DFB-Team.
นั่งกินดีๆกัน กระปุกเล็กๆอย่างนี้นะคะแหม่มซื้อมาจากเมืองไทยนะคะทุกคนที่เขาเอาไปใส่ น้ำพริกหรืออะไรนะคะคือเล็กนะคะเนี่ยถ้าใครจะทำไปวัดหรือว่าไปงานเลี้ยงต่างๆนะแหม่มแนะนำเลยนะคะแล้วก็มีฝาปิดด้วยนะคะแหม่มซื้อมาเป็นโหลเลยแล้วก็ เอามาเก็บไว้ค่ะ อร่อย คือแบบ
Sie ist 81 und gilt als coolste Königin Europas. So nennen zumindest die Dänen ihre
คือเขายังเซ็ตตัวไม่เต็มที่นะคะ3ชั่วโมง
Bei uns heute Empfang noch
รอพรุ่งนี้ แต่แบบ อร่อยอ่ะแหม่มว่าประมาณนี้แหละโอเคแล้ว ไม่ต้องเซ็ตตัวแข็งเหมือนเค้กนะเขาไม่ใช่เค้กนะ ก็เป็น ของหวานนุ่มๆว่าจะชิมอ่ะ แต่มันหยุดไม่ได้อ่ะ แหม่มใส่เหล้ารัมไป2 ฝาครึ่งนะ ยังออกรสไม่เยอะเลยนะคะทุกคน รอบหน้าจะใส่เพิ่ม รอบหน้าจะใส่เพิ่ม
Morgen der Nebel
อร่อยจริง อร่อยมาก ลองนะคะ เดี๋ยวให้ลุงชิมดูแล้ว มาฟังกันว่า ลุงจะให้กี่คะแนน <laughs> สูตรที่ ตายตัวเป๊ะๆนะคะ ก็เดี๋ยวแหม่มจะเขียนไว้ให้ใต้คอมเมนต์นะคะทุกคน ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะคะในการทำ Tiramisu เนี่ยแหม่มต้องการให้ดูวิธีการทำนะคะว่าทำยังไง ส่วน ปริมาณที่แหม่มใส่ลงไปของแหม่มเนี่ยแหม่มกะกะเอานะคะ ก็คือไม่ได้ชั่งไม่ได้ตวงที่แบบเป๊ะๆนะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นมือใหม่และต้องการสูตรที่แบบเป๊ะๆจะได้เข้าใจจะได้ทำง่ายๆ ก็ใต้คอมเมนต์นะคะแหม่มจะเขียนเอาไว้ให้นะว่าใช้วิปปิ้งครีมเท่าไหร่น้ำตาลเท่าไหร่ไข่เท่าไหร่ที่แบบเป๊ะๆนะคะเผื่อใครอยากจะไปทดลองทำดูจริงๆแล้วใน YouTube เนี่ยสูตรทำ Tiramisu ก็เยอะแยะนะแต่แหม่มก็อยากจะลงเอาไว้นะเผื่อใครสนใจ ก็เข้าไปดูแล้วก็ไปอ่านที่ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ส่วนวิดีโอก็แหม่มเน้นให้ดูวิธีทำนะคะทุกคน
Nur in Panorama. Das war der Zeitungsbericht über die politischen Geschehen vom Bayerischen Rundfunk. Wir kommen zur Reportage. Heute 20:15 Uhr auf Tagesschau 24. Wir kümmern uns um die Themen, die Sie bewegen.
ดาดาดาน
Und jetzt machst du die Kerzen an, oder?
<laughs> Sieht richtig gerade, da sind viele Kakaopulver.
Vernichtet, muss man schon sagen.
แดนมันต้องอร่อยแน่ๆเลย ลุงต้องบอกว่า จันสุดา ทำไมเธอเก่งอย่างนี้
Ja,
เธอทำ Tiramisu ได้อร่อยที่สุดในโลก
so einen kleinen Löffel da. <laughs> So kleine. Geht gar nichts drauf.
So เขากำลังชิมคำที่สอง แล้วเขาก็บอกว่า อะไรลุง Oh, you say good or no good? I waiting long time that you say my tiramisu good or not good.
Nein.
And now, good or not good?
Ich bin noch nicht so weit.
Oh, you eat, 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 and you no speaking. You speaking. You no tell me anything.
Ah,
I waiting. You know waiting, waiting. You don't know. I waiting.
Guck, da ist meine runtergesprungen.
No, no, no. You talking something. My tiramisu good
Ja.
or no good? When you say no good, I boxing you. I boxing you. Really?
Nimmt deinen Führerschein weg.
<laughs> Oh, you eat finish.
Noch ein paar Dinge drin.
Oh, you good, you good. You very good boy.
Ja.
โอ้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 
Hab schon, hab schon.
อันนั้นเขาเรียกว่าขอบโต๊ะนั่นน่ะ วางขอบโต๊ะแล้วลุง
So.
ร่อยไหมคะ
Ja, komm her.
ร่อยจังหูไหม
Roy Shamu.
<laughs>
Oder so ähnlich.
เออเก่งจริงร่อยเพนี่ลุงกันกี่คะแนนลุง
Oh Gott.
Wie viele Punkte von 10?
11.
<laughs> ลุงเล่งเกียก
Oh.
สรุปว่า <laughs> ดู อร่อยจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ หรือว่าเอาใจ นี่ <laughs> สรุปว่า อร่อยนะคะสำหรับคนไม่ชอบหวานสูตรนี้ใช่เลยค่ะ